กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีนิสัยวู่วามบุ่มบาม และขี้โมโห เขามีความรู้สึกว่าชีวิตของเขานั้นช่างมีแต่อุปสรรคและปัญหามากกว่าคนอื่นๆ ประเดประดังมาไม่เว้นในแต่ละวัน
เหตุใดคนอื่นๆจึงดูมีชีวิตราบรื่นดีแท้ ได้เดินเล่นนั่งเล่นเย็นๆใจ ชมนกชมไม้ มิเหมือนเรา วันๆมีแต่ปัญหาให้แก้ไข เดี๋ยวโน่นก็พัง เดี๋ยวนั่นก็หาย
วันหนึ่ง ขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางเขาได้เห็นนักพรตเฉินกุ้ยเซียงกำลังให้คำชี้แนะชาวบ้านแถวนั้นอยู่
ขอบคุณอาจารย์เฉินที่ช่วยชี้แนะหนทางสว่าง ทำให้บัดนี้ชีวิตของข้าอยู่ในร่องในรอย มีลำบากยากเข็ญเหมือนก่อน
เช่นนั้นก็ดีแล้ว
นักพรตเฉินกุ้ยเซียงที่ผู้คนร่ำลือกันว่ามีปัญญายุทธสูงส่งอย่างนั้นหรือ
ชายหนุ่มจึงคิดเข้าไปขอคำชี้แนะบ้าง
คารวะท่านนักพรต ข้ามีเรื่องที่คับข้องใจเหมือนกัน
มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ ชายหนุ่มจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟัง
มิรู้ว่าเป็นอะไร ดวงของข้ามันมีแต่ปัญหา ปัญหา แล้วก็ปัญหา คนอื่นมิเห็นเป็นเลย ถึงเป็นก็น้อยกว่าข้าเยอะ
คนเราต่างก็มีปัญหากันทั้งนั้น มากน้อยก็สุดแท้แต่ช่วงจังหวะของชีวิต แต่หากเราจะมีปัญหามากกว่าคนอื่นอยู่ร่ำไป บางทีอาจเกิดจากนิสัยของตัวเราเองที่ทำให้เกิดขึ้น เมื่อชายหนุ่มได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกหัวเสียขึ้นมาทันที
มันจะเป็นแบบนั้นไปได้อย่างไร ใครมันจะบ้าไปสร้างปัญหาให้แก่ตัวเอง
วู่วาม คืนหนึ่งเกิดมีพายุพัดผ่านมายังแถบที่บ้านของชายหนุ่มตั้งอยู่ ทำให้ฝนตกหนักและลมพัดบ้านเรือนจนสั่นโคลงเคลง รุ่งเช้า พอพายุสงบ ชายหนุ่มจึงออกไปสำรวจบ้านของตนเอง ก็พบว่า
โอ้ยเมื่อคืนลมแรงเหลือเกินฝาบ้านพังเสียหายหมดเลยว่าแล้วเชียวเวลาพายุเข้าทีไรบ้านต้องพังต้องเสียหายทุกทีที่บ้านของคนอื่นทำไมไม่เห็นเป็นอะไรเลยมีแต่บ้านของข้านี่แหละที่พังอยู่บ้านเดียวแล้วข้าจะอยู่อย่างไรล่ะทีนี้คงต้องไปหาตัดไม้มาซ่อมแซมให้พออยู่ได้ไปก่อน
เมื่อคิดได้ดังนั้น ชายหนุ่มจึงหยิบขวานและลากรถเข้าไปในป่า เพื่อจะไปหาตัดไม้มาใช้ซ่อมแซมบ้าน ชายหนุ่มเดินไปจนพบต้นไม้ที่ได้ขนาดตามต้องการ ก็หยิบขวานขึ้นมาเพื่อที่จะทำการฟันต้นไม้
อืมเอาต้นนี้แหละ
บังเอิญเขาเหลือบไปเห็นนักพรตผู้หนึ่งกำลังนั่งก่อไฟต้มน้ำอยู่ นักพรตผู้นั้นคือเฉินกุ้ยเซียงนั่นเอง เขาจึงได้ตะโกนไปทางเฉินกุ้ยเซียงว่า
นี่ไงล่ะอาจารย์เฉินข้าบอกแล้วว่าดวงของข้าซวยกว่าคนอื่นเมื่อคืนมีพายุเข้าพัดบ้านข้าเสียหายอยู่หลังเดียวข้ามิเห็นได้ก่อปัญหาอะไรเลยมีแต่ปัญหาที่มาหาข้าเอง
เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ได้เอ่ยตอบอย่างใจเย็นว่า มิเห็นจะต้องหัวเสียเลย พายุฝนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เพียงหมั่นตรวจตราซ่อมแซมบ้านให้แข็งแรงอยู่เสมอ ก็มักมิค่อยเป็นอะไรแล้ว
ข้าก็ว่าจะทำอยู่แล้วแหละแต่พายุดันเข้ามาเสียก่อน
ว่าแล้วชายหนุ่มก็หันไปเพื่อจะฟันต้นไม้ต่ออย่างหัวเสีย
ทำไมขวานมันไม่ค่อยเข้าเลยนะขวานเนี่ยวันไหนจะได้ใช้งานมันต้องมาถือวันนั้นทุกทีสินะ
ชายหนุ่มฟันต้นไม้ไปได้ไม่กี่ครั้ง ใบขวานก็เกิดหลุดออกจากด้าม กระเด็นหายไปอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อเป็นเช่นนั้น ชายหนุ่มก็ฉุนเฉียวขึ้นมาทันที
โอ้ยปัญหามาอีกแล้วจะทำอะไรให้ราบรื่นหน่อยไม่ได้เลยหรืออย่างไรนะแล้วใบขวานกระเด็นไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
ชายหนุ่มพยายามมองหาใบขวานตามพื้นหญ้าอย่างกระวนกระวายใจ แต่หาอย่างไรก็ไม่พบ เขาจึงตีโพยตีพายขึ้นมาว่า
เห็นไหมล่ะอาจารย์เฉินข้าก็ใช้อยู่ดีๆเครื่องไม้เครื่องมือก็มาเสียหาย
เครื่องไม้เครื่องมือ หากมิหมั่นบำรุงรักษาให้ดี ก็ย่อมมีโอกาสชำรุดเป็นธรรมดา
ใบขวานหลุดยังมิพอแต่นี่ยังกระเด็นหายไปไหนก็มิรู้หาอย่างไรก็มิเจอ
ท่านพักให้จิตใจเย็นลงก่อนเถิด จึงค่อยหาดูอีกที จิตใจร้อนรุ่ม ยากที่จะหาของเจอ
หาของมันเกี่ยวอะไรกับใจเย็นข้าหาจนไม่รู้ว่าจะหาอย่างไรแล้วแทบจะแหวกหญ้าดูทุกกอแล้วเนี่ยมีหงมีหามันแล้วน้อยเจ้าขวานบ้าจะหายก็มีหายไปให้หมดเลยยังอุตส่าห์เหลือด้ามไว้ทิ่มแทงใจข้าเสียอีก
ด้วยความโมโห ชายหนุ่มจึงโยนด้ามขวานที่เหลืออยู่ทิ้งไปทางแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆนั้นอย่างเต็มแรง
นี่แน่ไปให้พ้นซะจะได้หมดเรื่องหมดราว
เมื่อเขาโยนด้ามขวานทิ้งไปแล้ว ก็ได้หันไปเอ่ยกับเฉินกุ้ยเซียงว่า
ข้าไปก่อนแล้วนะอาจารย์เฉินวันนี้หมดอารมณ์ทำงานต่อแล้ว
แต่ขณะที่เขากำลังจะเดินจากไปนั้น บังเอิญเขาก็เหลือบไปเห็นว่าใบขวานของเขานั้นปักอยู่ที่ต้นไม้อีกต้นใกล้ๆนั่นเอง
อ้าวเฮ้ยนั่นมันใบขวานของข้านี่นะที่แท้ก็อยู่ใกล้ๆนี่เองเฮ้อโชคดีชะมัดเอาไปประกอบด้ามคืนดีกว่าจะได้ทำงานต่อ
แต่แล้วเขาก็นึกขึ้นได้ว่า
อ้าวเฮ้ยข้าดันโยนด้ามขวานทิ้งน้ำไปแล้วนี่นาน่าเสียดายชะมัดเลย
ชายหนุ่มจึงรีบวิ่งไปดูที่แม่น้ำทางที่เขาโยนด้ามขวานทิ้งไป เผื่อว่าด้ามขวานของเขาอาจจะยังไม่ได้ลอยไปไหนไกล แต่ก็มองไม่เห็นด้ามขวานของเขาเลย
เห็นไหมล่ะอาจารย์เฉินดูโชคชะตาของข้าสิทั้งๆที่กำลังจะดีอยู่แล้วเชียวก็ดันมีเหตุให้พลาดพลั้งอีกจนได้
เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ได้เอ่ยตอบอย่างใจเย็นว่า ผิดพลั้งคือบทเรียน คราวนี้หวังว่าท่านจะหาอย่างถ้วนที
โอ้ยมันจะไปหาเจอได้อย่างไรด้ามขวานของข้าคงโดนน้ำพัดไปถึงไหนแล้วก็มิรู้เจ้าใบขวานบ้าเนี่ยจะโผล่มาเร็วกว่านี้ก็มิได้ดันมาโผล่ตอนที่ข้าโยนด้ามทิ้งไปแล้วอย่างนั้นก็ไปอยู่ด้วยกันเลยไป
ว่าแล้วชายหนุ่มก็โยนใบขวานทิ้งไปทางแม่น้ำอย่างสุดแรงเกิดด้วยความโมโหอีกตามเคย
เอาละคราวนี้ข้าจะไปจริงๆแล้วล่ะนะอาจารย์เฉิน
แต่พอเขากำลังตั้งท่าจะหันหลังเดินจากไปนั้น พลันเขาก็เหลือบไปเห็นด้ามขวานที่เขาคิดว่าถูกโยนลงแม่น้ำไปแล้วนั้น ค้างอยู่บนกิ่งไม้ต้นใกล้ๆที่เขายืนอยู่นั่นเอง
อ้าวเฮ้ยนั่นมันด้ามขวานของข้านี่นะดีเลยต้องรีบเอามาประกอบกลับคืนเหมือนเดิมจะได้ทำงานต่อบ้าวันนี้โชคดีเสียจริงๆ
ว่าแล้วชายหนุ่มก็รีบปีนขึ้นไปคว้าเอาด้ามขวานลงมา แต่แล้วเขาก็นึกขึ้นได้
เฮ้ยลืมไปว่าข้าโยนใบขวานทิ้งลงแม่น้ำไปแล้วนี่นา
ชายหนุ่มจึงรีบวิ่งไปดูที่ริมแม่น้ำอีกครั้งด้วยความหมดหวัง
ไร้ร่องรอยนี่ไงล่ะอาจารย์เฉินดูโชคชะตาของข้าสิจะดีก็ดีมิสุดลูกเล่นเยอะเหลือเกินชอบแกล้งให้ข้ามีน้ำโหคราวนี้คงไม่มีทางหาเจออีกแน่นอน
ว่าแล้วชายหนุ่มก็ตั้งท่าจะโยนด้ามขวานทิ้งลงแม่น้ำไปอีกครั้ง เมื่อเฉินกุ้ยเซียงเห็นดังนั้นก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า หากท่านจะโยนด้ามขวานนั้นทิ้ง ข้าขอเอาไว้เป็นฟืนเถิด อย่างน้อยยังพอได้ประโยชน์บ้าง ดีกว่าทิ้งให้เสียของเปล่าๆ
หากท่านอยากได้ก็เอาไปเลยไม่มีประโยชน์อันใดกับข้าอยู่แล้ว
ว่าแล้วชายหนุ่มก็โยนด้ามขวานทิ้งลงไปในกองไฟที่กำลังลุกโชนแล้วก็หันหลังเดินจากไปแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้เดินไปไหนก็ได้ยินเสียงคนแจวเรือที่เพิ่งแล่นเรือผ่านไปตะโกนโวยวายขึ้นมาว่า
เฮ้ยนี่มันใบขวานของใครมาปักขอบเรือของข้าเนี่ย
เมื่อชายหนุ่มได้ยินดังนั้นเขาก็ดีใจมากเขารีบวิ่งไปหาคนแจวเรือผู้นั้นทันที
ใบขวานของข้าเองพอดีข้าเผลอทำหลุดด้ามไปข้าขอของข้าคืนเถิดนะ คราวหน้าคราวหลังก็ระวังหน่อยสิดีนะที่ไม่โดนหัวข้า
ชายหนุ่มรับใบขวานกลับมาจากคนแจวเรือด้วยความดีใจแล้วก็เดินกลับมา
โชคดีเสียจริงต้องรีบเอาไปเอ้ย
ยังไม่ทันได้พูดจบคำเขาก็นึกขึ้นได้ว่าได้โยนด้ามขวานทิ้งลงกองไฟไปแล้ว
นี่เราโยนด้ามขวานทิ้งลงกองไฟไปแล้วนี่นะ
เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งไปดูยังกองไฟที่กำลังลุกโชนอยู่ก็พบว่าด้ามขวานของเขาถูกเผามอดไหม้จนไม่เหลือซากให้เห็นแล้ว
โธ่มิน่าเลยจบกันคราวนี้คงไม่มีโอกาสได้กลับคืนมาอีกครั้งแล้ว
เมื่อเฉินกุ้ยเซียงเห็นดังนั้นก็ได้เอ่ยถามชายหนุ่มว่า ท่านหาใบขวานเจออีกครั้งแล้วอย่างนั้นหรือ
ใช่แล้วแต่ก็คงหมดหวังแล้วแหละเพราะด้ามขวานของข้าหมอดไหม้ในกองไฟไปหมดแล้ว
ยังไม่หมดหวังหรอก
จะหวังอะไรอีกคราวนี้มันไม่ใช่แค่หายแต่หมอดไหม้ไปหมดแล้วมันจะกลับคืนมาอีกได้อย่างไร
ด้ามขวานของท่านยังอยู่นี่เพราะข้าดึงออกมาเก็บไว้ก่อนที่จะเสียหายเมื่อชายหนุ่มได้ทราบดังนั้นเขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก
อย่างนี้นี่เองท่านรู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือถึงได้ดึงด้ามขวานออกมาเก็บไว้ก่อน
เปล่าหรอกข้าเพียงแค่ตระเตรียมการเผื่อไว้แค่นั้นเอง ชายหนุ่มรับเอาด้ามขวานมาประกอบเข้ากับใบขวานเหมือนเดิมแล้วก็เอ่ยกับเฉินกุ้ยเซียงว่า
ข้าต้องขอบคุณท่านมากอาจารย์เฉินหากมิได้ท่านช่วยไว้ในวันนี้ข้าคงลำบากและยุ่งยากมากเลย
ข้ามิได้ทำอะไรมากมายเลยข้าเพียงแต่ทำในสิ่งที่ท่านควรจะทำตั้งแต่ทีแรกแค่นั้นเอง ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา
หากข้าใจเย็นค่อยๆหาใบขวานให้ละเอียดเสียแต่ทีแรกปัญหาก็คงคลี่คลายไปตั้งนานแล้ว
และแล้วชายหนุ่มก็ค่อยๆคิดได้
บัดนี้ข้าเข้าใจสิ่งที่ท่านนักพรตเคยกล่าวไว้แล้วที่ชีวิตของข้ามีแต่ปัญหามาประเดประดังแท้จริงก็มาจากนิสัยของตัวข้าเองที่วู่วามบูมบามขาดความรอบคอบถ้วนทีและไม่รู้จักตระเตรียมการต่างๆล่วงหน้าปัญหาที่ป้องกันได้ก็มิป้องกันปัญหาที่สั้นกลับต่อให้ยาวปัญหาที่เล็กก็กลับขยายให้ลุกลามใหญ่โตจนยากเกินที่จะแก้ไข แต่นี้ต่อไปข้าคงจะต้องปรับปรุงตนเองใหม่เสียแล้ว
เมื่อท่านคิดได้เช่นนั้นก็ดีแล้ว ตั้งแต่นั้นมาชายหนุ่มก็ปรับปรุงตนเองใหม่ เป็นคนที่รู้จักตระเตรียมการ หมั่นสำรวจตรวจตราความเรียบร้อยของสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ เมื่อเวลาที่มีปัญหาก็ค่อยๆคิดอ่านหาทางแก้ไขอย่างรอบคอบและมีสติ แล้วเขาก็พบว่าปัญหาในชีวิตได้ค่อยๆเบาบางลง แม้ชีวิตจะยังคงมีปัญหาอยู่ดี แต่ก็มีความยุ่งเหยิงน้อยลง และง่ายต่อการแก้ไขกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
แปลกเสียจริง เวลาอารมณ์เสียมองอะไรก็เห็นเป็นปัญหาไปหมด แต่เวลาอารมณ์ดีๆ ไม่มีปัญหา บางทีก็กลับรู้สึกว่ามิเห็นเป็นปัญหา ปัญหานั้นมันเป็นปัญหาที่ตัวมันเอง หรือเป็นเพราะว่าเรามองว่ามันเป็นปัญหากันแน่
ปัญญายุทธ์จากเรื่องนี้ โลกเรากับปัญหานั้นเป็นของคู่กัน เพราะความผิดพลาดเหนือความคาดหมาย ความไม่ลงตัวเกิดขึ้นได้เสมอ แม้เราไม่อาจรู้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่หากเรารู้จักบริหารจัดการให้ดี รู้จักตระเตรียมการล่วงหน้า มีความรอบคอบ ระแวดระวัง และรู้จักควบคุมสติและอารมณ์ ก็จะสามารถช่วยให้หลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น ไม่ให้ลุกลามบานปลาย หรือช่วยผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้ อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ อยู่มาวันหนึ่ง
โอ้ย เหตุใดชีวิตของข้าจึงมีแต่ปัญหาแท้ อุตส่าห์พบไม้งาม แต่ขวานดันบิน ฟันอย่างไรก็มิเข้า อ้าว คนแจวเรือ โวยวายอะไรอยู่หรือ ก็ขวานของข้ามันทื่อ ฟันต้นไม้อย่างไรก็มิเข้าน่ะสิ โธ่ นึกว่าอะไร เรื่องแค่นี้เอง ข้ามีหินลับมีดติดตัวมาด้วย เอาไปลับขวานของเจ้าซะสิ โอ้โห จริงหรือ เจ้าช่างรู้จักตระเตรียมการดีแท้ ข้าคิดว่าจะต้องเสียเวลากลับไปกลับมาเสียแล้ว แค่รู้จักตระเตรียมการเผื่อไว้ ชีวิตก็ราบรื่นขึ้นเยอะ
เมื่อคนแจวเรือตัดไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็ขนไม้ไปขึ้นเรือ
เรียบร้อยแล้ว ข้าไปก่อนละนะ
แต่เมื่อจะออกเรือ คนแจวเรือก็โวยวายขึ้นมาว่า
โอ้ยสวยเสียจริงๆกะว่าจะไปได้สวยแล้วแท้ๆอุตส่าห์ขนไม้ขึ้นเรืออย่างเรียบร้อยแล้วไม้พายดันหายสงสัยคงเผลอทำหล่นไปตั้งแต่ลงเรือทีแรกไม่รู้ว่าลอยไปถึงไหนแล้วทำไมปัญหามันเยอะอย่างนี้นะแล้วข้าจะพายเรือกลับอย่างไรล่ะทีเนี้ยมิเห็นจะเป็นปัญหาเลยเรื่องแค่นี้อย่าบอกนะว่าเจ้าเตรียมไม้พายมาเผื่อไว้ด้วยเปล่าแต่จะบอกว่าเจ้าก็ไปตัดเอาไม้แถวนี้มาเหลาทำไม้พายแทนไปก่อนสิเออจริงสิทำไมข้าจึงคิดมิออกนะเวลามีปัญหาเราต้องใจเย็นๆก่อนถึงจะคิดอะไรออก
เมื่อคนแจวเรือเหลาไม้ทำไม้พายเสร็จแล้ว เขาก็เดินกลับไปขึ้นเรือเพื่อจะพายเรือกลับ แต่แล้วเขาก็โวยวายขึ้นมาอีก
อ้าวเฮ้ยนี่มันไม้พายอันเก่าของข้านี่นะที่แท้ก็ลอยมาติดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำตรงนี้นี่เองมิน่าไปเหลาไม้ให้เสียเวลาเลยน่าจะหาดูให้ดีเสียก่อน
ว่าแล้วคนแจวเรือก็โยนไม้ที่เขาเหลาไว้ทิ้งแม่น้ำไปด้วยความฉุนเฉียว แล้วเขาก็หันไปก้มลงเพื่อจะหยิบไม้พายอันเก่าของเขาขึ้นมา แต่แล้วคนแจวเรือก็โวยวายขึ้นมาอีกครั้ง
อ้าวเฮ้ยไม้พายของข้ามันหักเสียแล้วนี่นะเมื่อตะกี้ตอนเดินขนไม้ขึ้นเรือก็นึกอยู่แล้วเชียวว่าเหยียบอะไรดังก๊อบ
ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง